ใบเตย พรพจี เปิดตัวแฟนหนุ่ม รักครั้งใหม่สดใสกว่าเดิมหลังผ่านดราม่าผู้กำกับโจ้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีกรดังที่ก่อนหน้านี้ได้พักงานรักษาจิตใจตัวเองมาสักระยะหนึ่งแล้วสำหรับใบเตย พรพจี พิธีกรวันบันเทิง ที่ก่อนหน้านี้เจอดราม่าดึงไปเอี่ยวโยงกับอดีตแฟนหนุ่มผู้กำกับโจ้ทั้งที่ใบเตยไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางคดีนี้เลย ซึ่งใบเตย พรพจีได้กลับมาทำงานหน้าจออีกครั้ง บอกที่ผ่านมาใช้หลักธรรมะเป็นที่พึ่งและกลับมาทำงานวันแรก ที่ก่อนหน้านี้จิตใจมันเครียดมากจนต้องเข้าหาธรรมะบวกกับกำลังใจที่ได้จากครอบครัว พลังของคุณพ่อคุณแม่ส่งให้เราวันนี้จิตใจดีขึ้นโดยล่าสุด ชีวิตกลับมา สดชื่นสดใส ใจสีชมพูมีคนรู้ใจคนใหม่ก็แล้วกัน อีกครั้ง หลังจากเรื่องราวผ่านมาได้ปีกว่าก็ได้ออกมาเปิดตัวหนุ่มคนใหม่ในวันเกิดก็ว่าได้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ใบเตย พร้อมกับข้อความหวานๆ Happiness Birthday Girl Now Talk Dirty to me ภาพหวานๆให้คนโสดได้อิจฉากันเบาๆ ซึ่งก็ได้เห็นรอยยิ้มที่สดใสกลับมาอีกครั้ง ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ